ตรวจสอบราคาทองคำกันสักนิดนึงนะคะ หลังจากที่วันนี้ราคาทำนิวไฮในรอบหนึ่งปีเลยนะคะ
ค่ะ
สองพันสิบ เหรียญที่ขึ้นไปทำกันได้ แต่ว่าราคาก็มีการปรับตัวลดลงค่อนข้างที่จะเร็วทีเดียวค่ะ มีปัจจัยอะไรกันบ้างและนักลงทุนจะมีวิธีการลงทุนอย่างไรกันบ้างนะคะ ค่ำคืนนี้ค่ะ พูดคุยกันกับคุณชุติการสันติเมธวิรุณ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัททรัพย์ฟิลลิปประเทศไทยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชุติการค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะบรรยากาศการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะเรียกว่าตั้งแต่ตลาดเอเชียยันมายุโรปมาถึงค่ำคืนวันนี้เนี่ยนะคะค่อนข้างผันผวนเลยทีเดียวขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ได้ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาแต่ราคาก็ปรับลงแรงเช่นเดียวกันเราประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็วันนี้เนี่ยภาพนะคะก็ค่อนข้างผันผวนนะคะจริงๆก็ผันผวนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะเพราะว่าในเรื่องของตัวประเด็นเกี่ยวกับวิกฤตนะคะภาคธนาคารเนี่ยตรงนี้ยังไม่จบกันง่ายๆนะคะเพราะว่าในส่วนของประเด็นข่าวที่มีออกมาเนี่ยอย่างในแง่ของข่าวที่มองว่าน่าจะเป็นบวกนะคะก็คือในเรื่องของภาพของการที่มีการเข้าไปอุ้มนะคะในส่วนของตัวบริษัทอย่างตัว เอส วี บี เองนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเครดิตสวิสนะคะในช่วงก่อนหน้านี้แต่ว่าพอล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าโอเคตัว เอส วี บี เนี่ย Silicon Valley เนี่ยยื่นล้มละลายต่อศาลออกมานะคะเพื่อมีการจะเข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้เองหรือว่าในเรื่องของตัวที่เป็น First Republic Bank นะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าเอ้ยธนาคารใหญ่ๆเนี่ยจะเข้าไปอุ้มนะคะตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ได้สร้างความที่นักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลมากนักว่าเออตรงนี้เนี่ยจะยุติได้นะคะคราวนี้เนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยการที่เอ่อราคาทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นมาส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากว่าประเด็นในส่วนของตัวเครดิตสวิสนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เอ่อมีดีลในเรื่องของ ยู บี เอส เข้าไป take นะคะ สามพัน ล้านฟรังก์สวิสหรือว่า สามจุดสาม พันล้านเหรียญเนี่ยแต่ว่าพอไปดูในแง่ของตัวหุ้นกู้นะคะที่เป็น additional tier วันเนี่ยเอ่อตรงนี้เนี่ยคือมีความกังวลว่าเอ่อในส่วนของตัวหุ้นกู้ดังกล่าวเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบนะคะเพราะว่าในแง่ของเอ่อตัวที่การเข้าไปกำกับดูแลของตัวเอ่อตัวธนาคารกลางของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยระบุว่าไอตัวมูลค่าของตัวหุ้นกู้เครดิตสวิสตรงนี้เนี่ยคือมันมันอาจจะหายไปได้ฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าตรงนี้เนี่ยทำให้เอ่อในส่วนของตลาดหุ้นเอเชียวันนี้ได้รับผลกระทบจากตรงนี้นะคะแล้วก็ธนาคารในในฝั่งของตัวเอเชียเนี่ยที่อาจจะมองว่ามีธุรกรรมอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยเออมันโดนผลกระทบก็เลยทำให้ในส่วนของภาพของตลาดหุ้นที่ลงมานะคะแล้วก็ธนาคารหลายๆแห่งเนี่ยเอ่อราคาของหุ้นธนาคารหลายๆแห่งเนี่ยลงมานะคะก็ก็เลยเงินเนี่ยเทกลับเข้าไปในส่วนของตัวทองคำอีกรอบหนึ่งฉะนั้นเนี่ยทองคำที่ถูกมองเป็นเซฟเฮเว่นนะคะในช่วงที่ผ่านมาคือตั้งแต่ว่าเกิด สถานการณ์เนี้ยขึ้นมาตั้งแต่วันที่สิบที่มีการประกาศในส่วนของตัว เอส วี บี เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เห็นราคาทองคำเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจากประมาณสักแถวแถว หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เนี่ยทะลุมาถึง สองพัน นะคะถามว่าตรงนี้เนี่ย ขึ้นมาเยอะแล้วแล้วจะขึ้นต่อหรือเปล่านะคะอาจจะมีคำถามแต่ว่าต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยในภาวะที่ดอลลาร์เองเนี่ยก็อ่อนค่าต่อเนื่องในส่วนของบอนด์ยิลด์นะคะทั่วโลกเนี่ยโดยเฉพาะในฝั่งสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวลดลงเนี่ยตรงนี้ก็เลยทำให้มองว่าในส่วนของเงินลงทุนเนี่ยไหลกลับเข้ามาในส่วนของทองคำแล้วก็มองว่ายังมีโอกาสเหมือนกันในเรื่องของการที่จะเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อแม้ว่าขึ้นมาแรงเนี่ยอาจจะมีพักสลับลงมาบ้างนะคะในระหว่างวันนะคะ
ภาพการลงทุนแบบนี้นักลงทุนจะต้องมีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันบ้างคะ เพราะว่านอกเหนือจากปัจจัยในเรื่องของสถาบันการเงินต่างๆที่ติดตามกันแล้ว การประชุมของเฟดที่เรายังคงต้องจับตากันด้วยในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะก็ในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเออในส่วนของเฟดเนี่ยก็เริ่มมองกันว่าอาจจะเริ่มถอยเพราะว่าในเรื่องของ Fed Watch ทูนะคะล่าสุดเนี่ยในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ว่าการโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็เหลือแค่ ศูนย์จุดสองห้า นะคะมาสักระยะหนึ่งเหมือนกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะเหลือประมาณสักเอ่อ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะจากก่อนหน้านี้ที่เคยมองกันว่าโอเคจะขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตอนนี้ก็ความเป็น hawkish น้อยลงนะคะแล้วก็ในส่วนของโอกาสที่จะคงดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้ก็เลยทำให้มองกันว่าโอเคเฟดอาจจะมีการถอยก็ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยในแง่ของการอ่อนค่าของดอลลาร์เองหรือว่าการปรับตัวลดลงของตัวบอนด์ยิลด์ที่มองว่าจะเป็นแรงหนุนกับตัวราคาทองคำตรงนี้ก็อาจจะมีโอกาสนะคะที่จะหนุนภาพในส่วนของตัวราคาทองคำลุ้นนะในเรื่องของการที่จะลุระดับประมาณ สองพัน แล้วก็ขึ้นไปยืนแต่ว่าเนื่องจากว่าถ้าดูภาพทางเทคนิคเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในเรื่องของตัวสัญญาณทางเทคนิคหลังจากที่การปรับตัวขึ้นมามันก็จะเห็นในเรื่องของภาวะที่เป็น overbought เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเราเห็นสัญญาณจากเครื่องมือทางเทคนิคทำให้มีแรงขายสลับลงมาแต่เราก็ยังมองว่าถ้าราคาเองเนี่ยยังยืนแถวระดับประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพัน ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อะไรประมาณนี้เราก็ถือว่าคนที่จะเข้ามาเก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะตามได้นะคะแล้วก็มองว่าโอกาสที่จะลุก สองพัน ขึ้นไปยืนเนี่ยแถวประมาณสัก สองพันยี่สิบ นะคะถ้าผ่านได้ สองพันสี่สิบ เนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เห็นอันนี้ก็ต้องจับตาในเรื่องของตัวทั้งเฟดเองทั้งก็ประเด็นในเรื่องของตัวสถาบันการเงินนะคะ
ค่ะ ถ้าเรามองกลับมาเป็นรูปแบบของค่าเงินบาทกันบ้างล่ะคะ เงินบาทก็ค่อนข้างผันผวน ราคาทองคำก็ค่อนข้างผันผวน ใครที่ลงทุนในรูปแบบของสกุลเงินบาทนี่เราแนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เอ่อถ้ามองในส่วนของตัวค่าเงินบาทเองเนี่ยในเชิงเปรียบเทียบกับตัวดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยจะเห็นได้ว่าพอดอลลาร์สหรัฐอ่อนเนี่ยเอ่อบาทก็จะแข็งนะคะดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องดูนิดนึงเพราะว่าพอเวลาเอ่อในส่วนของราคาพอแปลงเป็นบาทเองเนี่ยอาจจะได้รับผลบวกจากในส่วนของตัวราคาทองคำสปอตแต่ว่าในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยมันก็อาจจะยังกดอยู่นะคะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องวางแผนนิดนึงนะคะในแง่ของการลงทุนนะคะก็คืออัตราการปรับขึ้นเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าในเรื่องของการลงทุนในตัวทองคำที่เป็นสปอตนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การเก็งกำไรทองคำยังสามารถทำได้นะคะ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสี่สิบ เหรียญต้องติดตามกัน เพราะว่ายังมีเฟดอีกหนึ่งปัจจัยกดดันสำคัญเลยนะคะ
อืม
แต่ดูท่าทีแล้วเฟดน่าจะมีการถอยกันแหละในการขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ อ่ะนะคะ รอดูค่ะ เพราะว่าหลายโบรกนะคะ ประเมินสถานการณ์ราคาทองคำมีโอกาส New High นะคะ คำว่า New High เนี่ยก็คือ High เดิมอยู่ที่สักประมาณ สองพันเจ็ดสิบ นะคะ ถึง สองพันแปดสิบ รอลุ้นกันค่ะว่าปัญหาเรื่องของวิกฤตธนาคารนั้นจะส่งผลกระทบทำให้คนแห่ตุนสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำมากน้อยแค่ไหนล่ะค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตเรื่องราวการลงทุนที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร